เรื่องเกี่ยวกับค่าไฟแพงใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ ค่าไฟมันขึ้นมากี่เดือนนะครับขึ้นจากเยอะ ขึ้นจากเดิมเยอะไหมครับ
ขึ้นมา2 เดือนแล้วลูกตั้งแต่พฤษภา มามิถุนาเนี่ยครับ
พฤษภา อ๋อเดือนเมษา
เมษาใช่
แล้วก็มาเดือนพฤษภา
ใช่ค่ะมิถุนาก็มาแล้วป้าก็ยังไม่ได้ไปชำระเพราะว่ามันจำนวนมาก
ขึ้น ขึ้นจากเดิมเยอะไหมครับ
เยอะมากนะเพราะปกติป้าจะเสียอยู่ที่3,700 3,800แล้วขึ้นมา4,000
เดื
มา5,000
อนเมษาขึ้นมาสิ
3,000 3,900
ขึ้นมา3,900
แล้วก็มา4,000แล้วก็มา4,900
แล้วมา 4,900
แล้วล่าสุดที่ก็มา5,000กว่า
มา5,000กว่า
อ่าฮะ
คือปกติ ที่บ้านเราใช้ไฟเดือนละเท่าไหร่
ปกติเลยนะคะ
ครับ
อยู่ที่3,900ถึง3,800ประมาณนี้
ทุกๆเดือนเลย
ใช่ค่ะไม่เกินนี้
ก็จะมาขึ้นถึง
เมษาพฤษภาวันนี้ค่ะ
หลัก4,000
ใช่
ถึงหลัก5,000
ใช่ค่ะ5,000กว่าเดือนล่าสุด
แล้วได้โทรไปสอบถามทางการไฟฟ้า ไหมครับว่าทำไมถึงขึ้นเพราะอะไรอะครับ
ไม่ได้สอบถามเลยเราก็ ชำระแบบนี้มา แล้วก็มาเอะใจว่าเห็นก็บอกค่า FT ขึ้นค่าอะไรขึ้น เราก็ใช้ไฟตามปกติ
อืม
แล้วก็มีใช้ชีวิตเหมือนปกติทุกอย่างอ่ะ
ปกติกลางวันไม่มีคนอยู่บ้าน
ไม่มีค่ะ10 โมงนี่ป้าออกมาล็อกบ้านปิดบ้านจะกลับเข้าบ้านอีกทีก็4 โมงครึ่ง5 โมง
อืม
แล้วก็ใช้ปกติไม่ได้เปิดแอร์อะไรในกลางวันในช่วงกลางวันอะไรเลยค่ะ
ครับ
ใช้ชีวิตเดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
อืม แล้วอยากให้เขามาชี้แจงหรือว่า ลดค่าไฟยังไงบ้างครับ
อยากให้เขามาชี้แจงให้เราเข้าใจมากกว่านี้หรือลดพอลดหย่อนได้ไหม
อืม
คือมันบางครั้งมันไม่ไหวนะและค่าครองชีพทุกวันนี้ก็แพงมากด้วย การค้าการขายก็อย่างที่รู้เงียบมากตอนนี้
ครับ
เราไม่สามารถที่จะชำระเป๊ะเป๊ะเป๊ะได้ทุกเดือนหรอกลูกมันต้องผ่อนผันให้เราได้มากกว่านี้ไหม ลดหย่อนได้มากกว่านี้ไหม มาช่วยตรวจสอบให้เราหน่อย
นี่ป้าติดค่าไฟมากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
2 เดือนแล้วลูก
2 เดือนแล้วยังไม่ได้ไปจ่ายเลย
ใช่10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทนะ
ใช่ อย่าน่าเงียบมาก
ขายของก็เงียบ
เงียบมาก
แล้วมาเจอค่าไฟอย่างนี้อีก
ใช่แล้วร้านนี่ป้าก็ต้องชำระอีกต่างหาก
อ๋อนี่เช่าร้านด้วย
เช่าสถานที่เนี่ย
เช่าสถานที่เขา
ใช่ค่าไฟค่าน้ำป้าต้องชำระเองต่างหาก
ชำระเองหมดนะ
ใช่ ที่นี่เขาก็เสีย เพราะว่าคิด อีกราคาหนึ่งไปแล้วใช่ไหมหน้าร้านข้างนอก
ครับ ครับ
เสียสองทางเนี่ยป้าต้องเสียค่าไฟประมาณเดือนละหมื่นเลย
ล่าสุดนี่10,405 บาท 60 สตางค์
ใช่ครับ
อันนี้2 เดือนใช่ไหม
2 เดือนลูก
หมื่นกว่าบาทนี่2 เดือนนะ
ใช่ครับ เดือนล่าสุดเนี่ยเดือนก่อน5,000เดือนนี้5,000กว่า
อ๋อ 5,000 อ๋อเดือนก่อน5,062 บาท90 สตางค์95
ใช่
สตางค์ แล้วก็ มาเดือนนี้5,417 บาท
ใช่ตามบิลเลยครับ <laughs> แล้วจะไหวไหมแบบนี้
แรง
ก็อย่างที่บอกอะเราทำงานเราไม่ได้หลั่งกันทั้งหมดไงก็อยากจะเรียนชี้แจงให้ประชาชนทุกท่านทราบนะครับ ก็คือค่าไฟที่บอกว่าประจำเดือนเมษาเนี่ย ในเรื่องของการเก็บค่ากระแสไฟฟ้าของการไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นการเก็บแบบลักษณะคล้ายๆค่อมเดือนนะครับ ค่าไฟของเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นค่าไฟส่วนหนึ่งนะครับของเดือนมีนานะครับ แล้วก็เป็นของเมษาช่วงต้นเดือนแค่บางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงมีนาเนี่ยอุณหภูมิยังไม่ได้สูงมากนะครับ มันจะเริ่มสูงมาตอนช่วงเดือนเมษาและพฤษภา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าค่าไฟของเดือนเมษาเนี่ยมันก็จะสูงมากกว่าช่วงเดือนมีนาและกุมภาเป็นต้นมา แต่พอในที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ครับว่าค่าความร้อนเนี่ยมันมีความอุณหภูมิสูงมากในช่วงเมษาพฤษภาพอดี เพราะฉะนั้นค่าไฟที่ออกในเดือนพฤษภานะครับ ก็จะเป็นค่าไฟที่เกิดขึ้นในช่วงของเมษาและพฤษภา ซึ่งเป็นช่วงที่เรามีอุณหภูมิสูงขึ้นมาก การทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ถึงเรามีลักษณะการใช้ไฟเหมือนเดิม แต่การทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีการทำงานมากขึ้น อย่างมีเห็นหลาย ๆ คลิปใน สื่อโซเชียลต่างๆ ที่ได้มาพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าอุณหภูมิมีการสูงขึ้น เครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีการกินกระแสมากขึ้นด้วย มันจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดค่ากระแสไฟฟ้าแพงนะครับ
แล้วในส่วนของประชาชนเขาบอกว่า กลางวันเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ครับ
เขาก็เปิดตู้เย็นไว้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็พอมาตอนเย็นแต่ว่าค่าไฟก็ยังมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ถึงเราจะไม่ได้อยู่บ้านนะครับ แต่มีเพียงแค่ตู้เย็นนะครับ แต่อุณหภูมิภายนอกสูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิของตู้เย็นเนี่ยเราตั้งอุณหภูมิไว้เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเวลาอุณหภูมิภายนอกสูงขึ้นนะครับ ตู้เย็นก็ต้องพยายามทำงานให้ตัวเองมี
ความเย็น
ความเย็นเท่าเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการทำงานของตู้เย็นก็ต้องมีการใช้กำลังงานการไฟฟ้ามากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำตอบง่ายๆนะครับแต่วิธีการตรวจสอบของประชาชนก็ดูง่ายๆครับนะครับวิธีการตรวจสอบว่ามิเตอร์มีความผิดปกติไหมมิเตอร์มีโอกาสเสียไหมนะครับวิธีการตรวจสอบง่ายๆทำเองได้ที่บ้านนะครับก็การโดยการยกเบรกเกอร์นะครับหรืออุปกรณ์ตัดตอนระบบไฟฟ้าที่เข้าบ้านตัวแรกนะครับยกเสมือนว่าไม่มีการใช้ไฟนะครับแล้วลองไปดูที่ตัวมิเตอร์เรานะครับว่าตัวเครื่องวัดของเราเนี่ยมีการหมุนมีการทำงานไหมนะครับถ้าพบลักษณะนี้แจ้งการไฟฟ้าได้เลยครับแสดงว่ามิเตอร์มีปัญหาอันนี้เดี๋ยวไฟฟ้าก็ไปตรวจสอบให้นะครับแต่ถ้าไม่มีการหมุนก็แสดงว่าตัวมิเตอร์ไม่ได้มีการทำงานผิดพลาดนะครับเพราะนั้นวิธีการตรวจสอบขั้นต่อไปนะครับว่า ในบ้านเรามีกระแสไฟฟ้ารั่วไหมนะครับก็โดยการถอดอุปกรณ์ที่มีการใช้ไฟในบ้านให้หมดนะครับแล้วก็ยกเบรกเกอร์นะครับตัวแรกที่ยกไว้เมื่อกี้นะครับขึ้นนะครับแล้วก็กลับไปดูที่ตัวมิเตอร์อีกครั้งหนึ่งถ้าตัวมิเตอร์มีการหมุนก็แสดงว่ามีสายไฟฟ้าที่ติดตั้งภายในบ้านเนี่ยเส้นใดเส้นหนึ่งอาจจะมีการชำรุดนะครับเกิดให้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้นะครับอันนี้ก็เป็นอันตรายของบุคคลที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับอันนี้อาจจะต้องเรียกทางช่างที่เกี่ยวข้องด้านระบบไฟฟ้าเข้าไปตรวจสอบนะครับ
แล้วในส่วนของค่า FT
ครับ
ที่บอกว่ามีเพิ่มขึ้น
ครับ
คืออะไรพี่
ค่า FT ก็คือค่าไฟฟ้าผันแปรนะครับซึ่งมีการปรับวงรอบทุก4เดือนนะครับจากที่ผมตรวจสอบมาล่าสุดนะครับก็ตั้งแต่เมื่อสิ้นปี65จนถึงประมาณเมษา66เนี่ยค่า FT ยังคงที่นะครับแต่ในช่วง FT ของค่าพฤษภาเนี่ยครับที่จะเริ่มใช้รอบใหม่ก็จะมีการลดลงตามประกาศของกกพ.ครับ
อืม
ซึ่งอาจจะช่วยได้บ้างนะครับแต่ค่า FT ที่ลดลงก็ลดลงประมาณ3สตางค์เท่าที่ผมเห็นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้ค่าไฟลดลงเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของอุปกรณ์นะครับหรือลักษณะการใช้ไฟนะครับอันนี้เราก็ต้องหาวิธีอื่นช่วยเพิ่มเติมนะครับ
อืม อืม
แต่ก็ยังดีครับว่าตอนนี้เราเข้าสู่หน้าฝนและอุณหภูมิภายนอกน่าจะไม่ได้สูงมากเหมือนช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับการค่ากระแสไฟฟ้าก็น่าจะเริ่มลดลงได้
ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงพี่
ครับก็ค่า FT ก็คือค่าไฟฟ้าผันแปรนะครับซึ่งจะมีคณะกรรมการที่กำกับดูแลนะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาในการจะปรับค่า
อืม
FT ในแต่ละงวดซึ่งในแต่ละงวดเนี่ยก็จะใช้ประมาณ4เดือนนะครับอย่างที่มีข่าวว่าค่า FT มีการสูงขึ้นหรือเปล่านะครับก็ในตัวนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าค่า FT ตั้งแต่เมื่อสิ้นเดือนธันวานะครับของปี 2565 นะครับอยู่ที่ 93.43 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้น พอมีประกาศงวดใหม่ในเดือนของเดือนมกราจนถึงเมษา66 นะครับ ค่า FT ของบ้านเรือนทั่วไปนะครับ ก็ยังอยู่ที่ 93.43 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าค่า FT ตั้งแต่สิ้นปีจนถึงเดือนเมษาเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่กลับกันคณะกรรมการได้มีการประกาศล่าสุดนะครับ ในช่วงของค่า FT ของเดือนที่จะใช้ใหม่ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงสิงหาคมเนี่ยค่า FT จะลดลงนะครับ เหลืออยู่ที่ 91.19 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นค่า FT มีแนวโน้มลดลงนะครับ
แต่ค่า FT ไม่ได้สูงขึ้นตามที่ประชาชนเขาเข้าใจ
ใช่ครับนะครับ รวมทั้งค่าไฟฐานก็ไม่ได้มีการปรับนะครับ เพราะฉะนั้นค่า FT เนี่ยเป็นค่าไฟฟ้าผันแปร อันนี้เราก็ต้องคอยติดตามนะครับว่ามีการปรับทุก 4 เดือนนะครับ แต่ก็จะมีการประกาศล่วงหน้าก่อนการใช้ของงวดใหม่นะครับ